วันนี้นะคะเราสองคนดีใจมากเป็นการทำโปรตีนครั้งแรกของพวกเราเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปบ้านพี่เอไปเจอพี่หน่อยpananchitaใช่ไหมคะเราก็พูดว่าเราจะทำโปรตีนเป็นความฝันในช่วง2
อ่ะ
ปีที่ผ่านมาว่าเราอยากมีโปรตีนเป็นของตัวเองเพราะเราทานหลายยี่ห้อมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้ยี่ห้อที่เราชอบจริงๆแล้วก็มีสารอาหารจำเป็นต่อร่างกายของเราจริงๆนะคะพี่หน่อยบอกว่าพี่หน่อยมีตัวที่ดีมากๆเลยโปรตีนเพอร์ลีนนะคะแล้วก็โปรตีนลินไลฟ์นะคะ
ออกกำลังกายเยอะ เป็นเจลลี่ถ้าเป็นลีนไลท์ใช่อร่อยมาก
เจลลี่ละ เจลลี่นี่อร่อยมากคือเนื้อนุ่มอร่อยแล้วก็รสชาติเหมือนที่เรากินขนมอ่ะเราจะไม่รู้สึกว่ากินโปรตีนเลยเรากินขนมอยู่อ่ะ
ใช่ น้ำเหมือนไม่ได้กินโปรตีนเวลาเรากินโปรตีนเราต้องปิดจมูกบางครั้งเหมือน
ใช่ ใช่ค่ะถ้าโปรตีนจากพืชนี่ปกติจะไม่ค่อยอร่อย
ค่ะ
แต่ของเราอร่อยมากมากเลยนะคะ
น้องอ้ำกินแบบไม่ยอมแบ่งให้พี่เอเลยอะค่ะ
คือจะบอกว่าเราปรับสูตรจนกว่าจะพอใจคือของเขาดีอยู่แล้วแต่เราอยากปรับรสชาติให้เราชอบเราเพิ่มอะไรรู้ป่ะรสชาติข้าวโพดเปิดฉีกซองมาปุ๊บโห
เหมือนนมข้าวโพดเลยอะเหมือนไปกินที่สวนข้าวโพดจริงๆอะ
หอมมากหอมมาก หอมมากอีกอันคือชาไทยชาไทยนี่
โอ้อร่อยมาก
บอกเลยว่าตัวเองอ่ะเป็นคนชอบชาไทย
ใช่ชอบกินขนมหวานน้องอ้ำอะ
แล้วมันคือรสชาติอย่างนั้นน่ะแล้วเราไม่ได้อ้วนอย่างนั้นไม่ทำให้อ้วนอย่างนั้นด้วยอ่ะโหเราชอบ
คุ้มมากเรากินแล้วเราอิ่มอะชาไทยอะปกติกินชาไทยแล้วเราแบบรู้สึกว่าต้องไปกินข้าวจานใหญ่ๆแต่ถ้าเรากินชาไทยจากโปรตีนอะเราไม่ต้องกินอะไรเพิ่มเยอะแล้วอะค่ะก็อิ่มท้องแล้วอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่พูดถูกใช่ไหมคะน้องอ้ำคะเกือบโดนดุเปล่าคะอันนี้
ทำไมรู้ได้ไงอ่ะ
ก็โดออกดูตาออก
ก็จะบอกว่าแคลอรี่น้อยด้วยนะคะทานได้เลยค่ะทานดีเชื่ออ้ำกับเอเลยนะคะ อั้มทำทั้งที ไม่ดีได้ไงล่ะคะโปรตีนเพอร์ลีนนะคะเจลลี่ลินไลท์ค่ะ